เข้าวัดเข้าวา โดย อาจารย์เกริกวิเศษสุวรรณ ไหว้พระเสริมทรัพย์ต้อนรับปีระกา จังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาคร อุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิม อุทยานโพธิสัตว์กวนอิมแห่งนี้ตั้งอยู่หลังวัดสุทธิวาตวราราม ห่างกันแค่เพียงถนนกั้นเท่านั้น โดยนักท่องเที่ยวมักเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า อุทยานโพธิสัตว์กวนอิมท่าฉลอม จุดเด่นคือพระแม่กวนอิมทองเหลืองขนาดใหญ่และโคมแดงจำนวนมากใต้หลังคาโค้ง ที่นี่มีเรื่องราวน่าสนใจแค่ไหนไปดูกันครับ ประวัติอุทยาน อุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิมแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เสด็จเถลิงถวัลย์ของราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี หรือที่เรียกว่ากาญจนาภิเษก โดยจังหวัดสมุทรสาครร่วมกับภาคเอกชนจัดสร้าง อุทยานแห่งนี้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บนพื้นที่ สองไร่ สองงาน ซึ่งที่ดินผืนที่ว่านี้ไม่ใช่ของใครอื่น แต่เป็นที่ดินของวัดสุทธิวาตวราราม หรือวัดช่องลมนี่เองครับ อุทยานประกอบไปด้วยซุ้มหลังคาโค้งสูง ประดับโคมแดง และองค์พระแม่กวนอิมขนาดใหญ่ อันเป็นเอกลักษณ์ของอุทยาน ฐานของพระแม่เป็นอาคาร ภายในตกแต่งให้คล้ายถ้ำ ประดิษฐานพระแม่กวนอิมปางต่างๆ ซึ่งผมจะกล่าวลงในรายละเอียดต่อไป ประวัติอุทยานมีไม่มากครับ เพราะเพิ่งสร้างมา ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น หากเวลาล่วงเลยไปก็คงจะมีประวัติการบูรณะ การเคลื่อนย้ายรูปเคารพพระแม่หรืออื่นๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องราวเหล่านี้แต่ประการใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอุทยาน พระแม่กวนอิมปางต่างๆ รูปเคารพพระแม่กวนอิมที่อุทยานโพธิสัตว์กวนอิมนี้มีมากมายหลายปาง ปางที่มีอยู่เยอะมากที่สุดคือปางประทับยืนบนมังกรและปางสหัสพุทธสหัสเนตร ซึ่งผมได้กล่าวถึงไปแล้วในบทที่ว่าด้วยวัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ มาคราวนี้ผมจะกล่าวถึงปางอื่นๆบ้างนะครับ ทั้งนี้ขอยกมาเพียงสามปางครับ หนึ่ง ปางประธานบุตร เป็นปางยืน พระแม่ทรงอุ้มเด็กชายไว้ในอ้อมแขน ประวัติที่พระแม่แสดงปางประธานบุตร คือไต้ซือคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในเมืองฉวนโจว ต้องการปรุงยาอายุวัฒนะ โดยใช้หัวใจเด็กหนึ่งร้อยดวง จึงไปจับเด็กมาหนึ่งร้อยคน พระแม่กวนอิมกำลังจะเสด็จเขาผู่โถซาน ทรงได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ จึงไปช่วยเด็กๆไว้ ทว่าพวกเขายังเล็กเกินกว่าจะทราบว่าบ้านของตัวเองอยู่ที่ไหน พระแม่จึงประทานเด็กๆแก่เจ้าเมือง หากใครต้องการมีบุตรก็ให้เจ้าเมืองยกเด็กให้เขาเอาไปเลี้ยง เชื่อกันว่าผู้ที่ต้องการมีบุตรหากบูชาปางนี้หรือขอบุตรกับพระแม่ปางนี้จะสำเร็จสมประสงค์ ข้อสังเกตสำคัญคือปางประธานบุตรเป็นปางยืน หากเป็นปางนั่งมีเด็กอยู่บนตัก อันนั้นปางรับบุตรครับ โดยปางรับบุตรนี้ก็คือพระแม่ทรงรับเด็กที่มีคนมาถวายเอาไว้ในความดูแล เพื่อทรงสั่งสอนต่อไปในอนาคต ว่ากันว่าพอขอลูกจากพระแม่และได้ตามขอแล้ว เด็กเกิดมาจะเลี้ยงยากร้องไห้งอแงตลอดเวลา ให้นำเด็กไปกราบพระแม่กวนอิมปางรับบุตร และถวายเด็กเป็นลูกท่าน จากนั้นเราก็ขอนำกลับมาเลี้ยง แล้วเด็กคนนั้นจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงง่าย ว่านอนสอนง่าย ไม่โยเยเลย ที่สำคัญคือเมื่อถวายเด็กให้ท่านไปแล้ว ห้ามดุห้ามตีนะครับ ลูกพระแม่มีแต่พระแม่เท่านั้นที่ดุที่ว่ากล่าวได้ ส่วนเราพ่อแม่มนุษย์ต้องใช้วิธีพูดจาดีๆ หลอกล่อหรืออธิบายแทน ถ้าไปดุไปตีเด็กอาจล้มป่วย หรือไม่พ่อแม่เองนี่แหละที่จะล้มป่วย ที่อุทยานโพธิสัตว์กวนอิมแห่งนี้มีพระแม่ปางรับบุตรด้วยเช่นกัน ท่านประดิษฐานอยู่ใต้ชะง่อนหินที่มีพระแม่ปางสหัสพุทธสหัสเนตรครับ สอง ปางประธานพร เป็นปางยืนบนดอกบัว มือขวาจีบนิ้วกลางจรดนิ้วโป้ง มือซ้ายถือขวดน้ำทิพย์ เป็นเหตุการณ์ตอนที่พระแม่กำลังบำเพ็ญโพธิจิต แต่ถูกพระเจ้าเมี่ยวจวงผู้เป็นบิดายกทัพมาขัดขวางและเผาโรงเจ แต่พระแม่ไม่หนี เง็กเซียนจึงต้องทรงเนรมิตให้พระแม่ลอยขึ้นไปบนอากาศ หลังจากที่ไฟดับ พระแม่ลอยกลับลงมา เง็กเซียนทรงเนรมิตดอกบัวรองรับพระแม่ไว้ ปางประธานพรเหมาะสำหรับขอพร เพราะเชื่อว่าพระโพธิจิตจะช่วยปกป้องคุ้มภัย อยู่เย็นเป็นสุข และทำให้สำเร็จสมประสงค์ทุกประการ สาม ปางทรงราชสีห์ ในถ้ำพระแม่กวนอิมที่อุทยานแห่งนี้ ผมเห็นพระแม่ขี่หลังสิงโตอยู่ทางขวาของปางรับบุตร ลูกศิษย์ผมชี้ชวนดูกันใหญ่ เพราะแปลกใจที่เห็นพระแม่ขี่สิงห์ ปางนี้ตามบทสวดหฤทัยมหากรุณาธารณีสูตร หรือบทสวดพระแม่กวนอิม แปดสิบสี่ ปาง เป็นปางที่ สามสิบเอ็ด ชื่อว่าตีลีนี อันที่จริงปางตีลีนีนี้หลายคนสับสนกับพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เพราะมีพาหนะคือสิงโตเหมือนกัน ผมจึงขอเล่าในรายละเอียดสักนิดว่า พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือกวนอิมฟอศักดิ์ เป็นพระโพธิสัตว์แห่งความกรุณา พระนามอวโลกิเตศวรปรากฏขึ้นในช่วงพุทธศักราช หกร้อย เป็นต้นมา ท่านเป็นที่นับถือในกลุ่มชาวจีนและญี่ปุ่น ส่วนพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ หรือเหวินซูซื่อลี่ฟอศักดิ์ เป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญา ท่านมีชื่ออยู่ในพระสูตรมหายานโบราณตั้งแต่พุทธศักราช แปดร้อย กว่าๆเป็นต้นมา นับถือกันมากในเนปาลและทิเบต ทั้งสองจึงเป็นพระโพธิสัตว์คนละองค์กัน ในเมื่อขี่สิงห์เหมือนกัน แล้วผมรู้ได้อย่างไรว่าปางที่เห็นเป็นพระแม่กวนอิม ไม่ใช่พระมัญชุศรี วิธีสังเกตง่ายๆ ถ้าผู้ที่ประทับหลังสิงห์เป็นสตรีก็แสดงว่าเป็นพระแม่กวนอิม แต่ถ้าเป็นเพศชายก็พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ โดยพระหัตถ์ขวาของพระมัญชุศรีจะถือพระขัน พระหัตถ์ซ้ายจะถือก้านดอกบัว ส่วนพระแม่กวนอิมปางขี่สิงห์ไม่ได้ถืออะไรในพระหัตถ์ขวา โดยอาจจะวางราบบนตักหรือชี้ขึ้นฟ้า พระหัตถ์ซ้ายถือได้หลากหลาย มีทั้งคทา สมุดข่อย ใบลาน หรืออาจไม่ถืออะไรเลยทั้งสองมือก็ได้ ทีนี้มันมีเรื่องราวลึกซึ้งกว่านั้น คือพระแม่กวนอิมเคยเนรมิตกายเป็นพระมัญชุศรีขี่สิงห์เช่นกัน ในบทสวดพระแม่กวนอิม แปดสิบสี่ ปาง ปางนี้เป็นปางที่ เจ็ดสิบแปด ผู่ลู่กิตตี รูปลักษณ์ที่เป็นพระแม่กวนอิม ซึ่งเป็นสตรีทรงเครื่องบุรุษ พระหัตถ์หนึ่งถือก้านบัว อีกพระหัตถ์หนึ่งชี้ขึ้นฟ้า โดยพระหัตถ์ที่ชี้ขึ้นฟ้านี้เป็นสัญลักษณ์บอกกล่าวให้สรรพสัตว์เข้าถึงพระธรรม เนื่องจากพระแม่ปางขี่สิงห์ในอุทยานโพธิสัตว์กวนอิมนี้ องค์เล็กและอยู่ไกล เขากั้นส่วนที่เป็นถ้ำไว้ ดูได้แต่เข้าใกล้ไม่ได้ ผมพยายามเพ่งมองแล้วว่าทรงเครื่องสตรี ในมือไม่เห็นว่ามีอะไร จึงฟันธงว่าเป็นปางที่ สามสิบเอ็ด ตีลีนี ไม่ใช่ เจ็ดสิบแปด หรือผู่ลูกิตตี สำหรับถ้อยคำตีลีนีนี้ คำว่าตีแปลว่าโลก ลีคือสรรพสัตว์ที่รับรู้คำสอนหรือการโปรดของพระแม่ได้ และนีก็หมายถึงพระพรหมจาริณีที่ปฏิบัติธรรมอยู่อย่างสงบ เหตุการณ์ที่พระแม่แสดงปางตีลีนีนี้ก็คือพระแม่แปลงกายเป็นสิงโตลงมาทดสอบธรรมของมนุษย์ โดยท่านมุ่งลงมาโปรดผู้หญิงเป็นหลัก ปางนี้จึงเป็นการย้ำเตือนว่าผู้หญิงควรเร่งปฏิบัติธรรม เพราะแม้เป็นสตรีแต่สามารถบรรลุธรรมได้เช่นกัน คุณคุณอาจสงสัยว่าพระแม่แปลงกายเป็นสิงห์แล้วใครที่นั่งหลังสิงห์ คือประติมากรเขาสร้างเป็นพระแม่ประทับหลังสิงห์ทั้งๆที่สิงห์นี่ล่ะคือพระแม่เพราะถ้าสร้างเป็นสิงห์เปล่าๆเดี๋ยวหาพระแม่ไม่เจอกันผู้คนจะผ่านไม่มาบูชาเอาเท่านั้นเองครับ พระสังกัจจายน์หรือพระควัมบดี หลังจากที่เข้าสู่อุทยานภายใต้ซุ้มหลังคาโค้งสุดซุ้มมีพระสังกัจจายน์หรือพระควัมบดีประดิษฐานอยู่ทางซ้ายผมหมายถึงพระสังกัจจายน์จริงๆครับองค์ที่เป็นสาวกพระสมณโคดมตามความเชื่อแบบเถรวาทไม่ใช่พระมนุษย์โพธิสัตว์อริยเมตไตรหรือหมีเล่อฝอตามความเชื่อมหายาน ผมเคยกล่าวถึงประวัติพระสังกัจจายน์ไปแล้วแต่ยังไม่เคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระมนุษย์โพธิสัตว์อริยเมตไตรจึงขอกล่าวไว้ในที่นี้สักหน่อยนะครับผมมีมาฝากสองตำนาน ตำนานแรกเล่าว่าในสมัยราชวงศ์ซ่งมีหลวงจีนคนหนึ่งเป็นชาวเมืองเฉอเจียงท่านอ้วนลงพุงหน้าตายิ้มแย้มโดยท่านมักล้วงมือเข้าไปในย่ามเอาขนมออกมาแจกเด็กซึ่งย่ามนี้เหมือนเป็นย่ามวิเศษเพราะหยิบขนมขึ้นมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนอกจากนี้ท่านยังมีความสามารถในการพยากรณ์อากาศแบบตรงเป๊ะซึ่งเป็นความสามารถที่มีคุณประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในสังคมเกษตรกรรมเรียกว่าช่วยชาวไร่ชาวนาชาวสวนได้มากมายเลยทีเดียว เพราะอย่างนี้ท่านจึงเป็นที่รักของชาวบ้าน ต่อมามีชาวบ้านเห็นท่านลงสรงน้ำในสระและพบว่าที่กลางหลังของท่านมีดวงตาที่สามจึงเชื่อกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์ที่จะมาเกิดเป็นพระศรีอริยเมตไตร ตำนานที่สองเล่าว่าเดิมมีหลวงจีนรูปหนึ่งชื่อชีฉือท่านมีความสามารถในการพยากรณ์ทั้งลมฟ้าอากาศและดวงชะตา ก่อนมรณภาพท่านได้แสดงปริศนาธรรมเกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตรต่อมาตามคัมภีร์มิลอแอ้แซเกงกล่าวว่าในการชุมนุมเทวดามีเซียนคนหนึ่งได้พบพระศรีอริยเมตไตรและบรรยายรูปร่างท่าทางไว้ตรงกับหลวงจีนชีฉือผู้คนจึงเชื่อว่าหลวงจีนชีฉือคือมนุษย์สิโพธิสัตว์อริยเมตไตรและสร้างรูปเคารพเช่นนั้นเป็นต้นมา การบูชารูปเคารพท่านจะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาเหมือนย่ามที่หยิบใช้เท่าไหร่ไม่หมด ความอวบอ้วนของท่านแสดงว่าผู้บูชาจะมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์และการมีเด็กรายล้อมทำให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองไม่เป็นคนแก่ที่เหงาหงอยเดียวดาย เวลาที่เห็นพระอ้วนจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระสังกัจจายน์หรือพระมนุษย์สิโพธิสัตว์ใช่ไหมครับผมขอจำแนกความแตกต่างของทั้งสององค์ไว้ดังนี้ หนึ่ง พระสังกัจจายน์มีผมเป็นขดเหมือนพระพุทธรูป วงเล็บ เว้นแต่พระเครื่ององค์เล็กๆอาจจะไม่มีผม ส่วนพระมนุษย์สิโพธิสัตว์ไม่มีเส้นผมเลย ไม่เห็นไรผมใดๆ คิดตามประสาชาวบ้านคือศีรษะล้านนั่นเอง สอง พระสังกัจจายน์ห่มจีวร แม้บางครั้งประติมากรจะทำจีวรบางจนดูเหมือนเปลือยอก แต่ก็ยังเห็นสังฆาติชัดเจน ส่วนพระมนุษย์สิโพธิสัตว์สวมเสื้อแบบจีนเปิดอก สาม พระสังกัจจายน์จะมีอิริยาบถคือนั่งขัดสมาธิราบ แต่พระมนุษย์สิโพธิสัตว์มักจะนั่งชันเข่าข้างหนึ่ง หรือไม่ก็เอนกายเอกเขนกไปเลย สี่ มือทั้งสองข้างของพระสังกัจจายน์มักจะวางไว้ที่พุง คล้ายจับพุงหรือปิดพุง หรือไม่ก็วางหงายไว้บนตัก บางปางยกทั้งสองมือขึ้นปิดตา สำหรับองค์เล็กหรือพระเครื่องอาจมีสี่มือ ปิดตาสองมือ ปิดพุงอีกสองมือ แต่พระมนุษย์สิโพธิสัตว์มักถือแก้วแหวนเงินทอง ประคำ ย่าม บางครั้งมีเด็กรายล้อม ห้า พระสังกัจจายน์ไม่ยิ้ม หน้าตาท่านจะนิ่งๆ อาจมีอมยิ้มมุมปากเล็กน้อย แต่ไม่ยิ้มกว้างจนเห็นไรฟัน ส่วนพระมนุษย์สิโพธิสัตว์ท่านจะหัวเราะร่า หรือไม่ก็ฉีกยิ้มกว้างอย่างคนอารมณ์ดี จนมองเห็นฟันได้อย่างชัดเจน หก พระสังกัจจายน์มักนั่งหลับตา แต่พระมนุษย์สิโพธิสัตว์ลืมตา ทว่าตาท่านชั้นเดียวและยิ้มจนตาหยี เจ็ด หลังของพระสังกัจจายน์ถึงจะเจ้าเนื้อ แต่มีความโค้งเว้าเหมือนสวมจีวรรัดรูปแนบเนื้อ เห็นสังคติพาดผ่าน แต่พระมนุษย์สิโพธิสัตว์จะสวมเสื้อตัวใหญ่ บดบังจนมองไม่เห็นทรวดทรงของแผ่นหลัง สำหรับบางปางที่เปิดหลังจะมีดวงตาที่สามของท่านอยู่บนแผ่นหลังด้วย กลับมาที่พระสาวกรูปร่างอวบอ้วนที่อุทยานโพธิสัตว์กวนอิม ผมเห็นท่านมีเส้นผมเป็นขดเหมือนพระพุทธรูป และเห็นสังฆาติชัดเจน สองมือวางที่พุง นั่งขัดสมาธิราบ ไม่ยิ้มกว้าง อย่างนี้ชัดเจนว่าเป็นใครอื่นไปไม่ได้ นอกจากพระสังกัจจายน์ แต่พระสังกัจจายน์มาอยู่ที่นี่ดูจะแปลกไปสักหน่อย เพราะอุทยานโพธิสัตว์น่าจะเป็นทางฝั่งมหายาน ซึ่งปกติแล้ว มหายานจะนับถือพระโพธิสัตว์ แต่ไม่ค่อยนับถือพระสาวกเท่าไหร่นัก ควรจะเป็นพระมนุษย์สิโพธิสัตว์อริยเมตไตรเสียมากกว่าที่จะมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ แต่ว่าพอมองข้ามไปอีกฟากหนึ่ง ก็เห็นว่าทางขวาของซุ้มมีพระพุทธรูปปางนาคปรกประดิษฐานอยู่ ผมนี่ถึงบางอ้อทันที อุทยานแห่งนี้คงเป็นผลผลิตจากความสามารถพิเศษของคนไทยที่เรียกว่าการผสมผสาน ต้องยอมรับครับว่าการผสมผสานนี่ถือเป็นสุดยอดพรสวรรค์อันวิเศษของคนไทยโดยเฉพาะ ไม่งั้นจะมีสเต็กส้มตำ สปาเกตตี้แกงเขียวหวาน และแฮมเบอร์เกอร์ลาบออกมาขายกันหรือครับ พระพุทธรูปปางนาคปรก ณ อุทยานแห่งนี้มีพระพุทธรูปปางนาคปรกประดิษฐานอยู่ให้สาธุชนได้สักการะและปิดทอง พระพุทธรูปปางนาคปรกนี้แสดงพระพุทธประวัติช่วงหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้และกำลังเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นจิกทางตะวันตกเฉียงใต้ของพระศรีมหาโพธิ์ ตอนนั้นมีลมฝนฟ้าคะนองติดต่อกันเจ็ดวันเจ็ดคืนพญานาคชื่อมุจลินจึงขึ้นจากสระน้ำแถวนั้นขนดกายรอบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและแผ่พังพานปรกพระองค์ไว้กระทั่งฝนหยุดตกมุจลินนาคราชได้คลายขนดและกลายร่างเป็นมนุษย์เข้ามาสักการะพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงเปล่งพระวจนะว่า ความสงัดเป็นสุขของบุคคลผู้มีธรรมอันได้สงบแล้วรู้เห็นสังขารทั้งปวงตามความเป็นจริง ความเป็นคนไม่เบียดเบียนคือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายและความเป็นคนปราศจากความกำหนัดคือความก้าวล่วงกามทั้งปวงเสียได้เป็นสุขในโลกความนำออกเสียซึ่งอัสมิมานะคือความถือตัวตนให้หมดได้นี้เป็นสุขอย่างยิ่ง พระนาคปรกแต่เดิมสร้างเป็นนาคขนดกายรอบพระองค์บดบังพระองค์คาพยพตั้งแต่พระบาทจรดพระอุระมีเพียงพระอังสาหรือไหล่จรดพระเศียรเท่านั้นที่ยื่นพ้นกายพญานาคทว่าต่อมาประติมากรรมได้เปลี่ยนไปกลายเป็นพญานาคขนดกายเป็นบัลลังก์รองรับพระองค์ทั้งนี้นอกจากความสง่างามแล้วอาจเป็นเพราะได้รับอิทธิพลฮินดูซึ่งมีพญานาคเป็นฐานหรือบัลลังก์เทพเจ้าเช่นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่ทรงนอนบนฐานพญานาคหรือพระพิรุณที่ทรงพญานาคเป็นพาหนะโปรยฝนหรือพระพิฆเนศปางประทับบัลลังก์พญานาค ขอมได้รับอิทธิพลพระนาคปรกแบบนั่งบัลลังก์พญานาคมาจากอินเดียโดยปรากฏในพระรัตนตรัยมหายานที่สร้างเป็นรูปเคารพสามองค์องค์กลางคือพระนาคปรกต่อมาไทยรับพระนาคปรกมาจากขอมอีกทีหนึ่งโดยพระนาคปรกปรากฏในประเทศพม่าไทยลาวกัมพูชามาเกินกว่าแปดร้อยปีแล้ว กิจกรรมน่าทำ ชมพระแม่กวนอิมขนาดยักษ์และชมถ้ำใต้ฐานพระแม่ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่าอุทยานแห่งนี้มีพระแม่กวนอิมขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ของอุทยานโดยพระแม่ทรงยืนโปรยน้ำทิพย์บนฐานดอกบัวมีมังกรล้อมรอบพร้อมกิมทงและเง็กนึงหรือเด็กชายทองคำและเด็กหญิงหยกอยู่ด้านหน้าองค์พระแม่ขนาดความสูงองค์พระแม่ เก้าจุดแปดห้า เมตรฐานมีขนาด แปดจุดแปดแปด เมตรหล่อจากทองเหลืองหนัก สิบห้า ตัน พระแม่กวนอิมทองเหลืองขนาดใหญ่องค์นี้มีฐานเป็นอาคาร ภายในตกแต่งเป็นถ้ำ เมื่อเข้าไปจะเห็นพระแม่กวนอิมทองเหลืองขนาดประมาณเมตรหน่อยๆประดิษฐานอยู่ เป็นปางยืน แต่จะยืนในอากัปกิริยาใดผมมองไม่เห็น เพราะมีประคำไข่มุกที่ชาวบ้านนำมาบูชาคล้องเต็มองค์ไปหมด จุดนี้เป็นจุดสักการะอีกหนึ่งแห่ง จากนั้นเมื่อเดินเข้าไปภายในถ้ำจำลอง จะเห็นพระแม่กวนอิมปางต่างๆประดิษฐานอยู่ หากใครรู้จักปางต่างๆของพระแม่เป็นอันต้องเพ่งตามอง และปักหลักพูดคุยชี้ชวนกันดูอีกพักใหญ่เชียวครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ก็คงจะผ่านเลยไปอย่างน่าเสียดายทีเดียว จารึกชื่อแขวนโคม ด้านหน้าของอุทยานโพธิสัตว์กวนอิมเป็นซุ้มหลังคาสูง มีการแขวนโคมแดงมากมาย เรียงรายใต้หลังคา สวยงามสมพระเกียรติพระแม่กวนอิม โดยชาวบ้านเชื่อกันว่าหากบูชาโคมแล้วชีวิตจะสว่างไสวโชติช่วง ประเพณีการบูชาโคมไม่ใช่มีแต่ที่ท่าฉลอมเท่านั้น ในประเทศจีน ญี่ปุ่น และทางเหนือของไทยก็นิยมบูชาโคมที่ทำกันทั้งในวัดมหายานและศาลเจ้า โดยธรรมเนียมจีน โคมบูชาจะมีเอกลักษณ์ คือเป็นสีแดง แต่เดิมการบูชาโคมจะเป็นลักษณะที่ชาวบ้านนำโคมมาจุดและแขวนไว้เพื่อสักการะเทพ ทว่าในปัจจุบันนี้มีความไม่สะดวกหลายประการ จึงดัดแปลงเป็นทางวัด ศาลเจ้า หรืออุทยานแขวนโคมหลอกไว้ ใครใคร่บูชาก็เขียนชื่อตนแขวนไว้ที่โคม อุทยานโพธิสัตว์กวนอิมก็ใช้วิธีนี้เช่นกัน แต่ว่าพอมาถึงก็จะมาเขียนชื่อแขวนโคมเลยไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นจะต้องจุดธูปเทียนบูชาพระแม่กวนอิมเสียก่อน จากนั้นก็ไปรับแผ่นใบโพมาเขียนชื่อลงไป แล้วนำแผ่นใบโพไปแขวนไว้ที่โคม เพียงเท่านี้ชีวิตก็รุ่งโรจน์รุ่งเรืองมีแต่ดีกับดีแล้วครับ เรื่องราวดำเนินมาถึงย่อหน้าสุดท้ายของหนังสือแล้ว กราบขอบพระคุณผู้อ่านทุกท่านที่อยู่กับผมจนถึงตอนนี้ หากหนังสือเล่มนี้มีคุณประการใด ผมขอยกให้คุณพ่อคุณแม่และครูบาอาจารย์ของผม แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมขอรับไว้เองแต่ผู้เดียวครับ